ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผมมาดูอีกคลิปหนึ่งครับผม ดูครับ แทรกเตอร์คุณปู่ครับไล่ดินครับ ปรับระดับนาครับผม นี่ครับแทรกเตอร์มาไล่ครับ เสมอกันจัดเลยครับ หลังจากเอาหินลูกรังออกครับเอาหน้าดินกองไว้ครับนี่ครับผม เป็นลักษณะนี้แล้วครับ เหยียบก้อนหินครับผม ตอนนี้กำลังไล่ดินครับ ไล่จากที่สูงลงจากไปหาที่ต่ำครับ พอครับ แล้วก็เอารถไถมาไล่อีกนะครับ รอบหนึ่งครับผม รอรถไถฟอร์ดครับมาไล่ครับถึงจะเร็วด้วยครับผม แทรกเตอร์แค่ไล่ถมๆครับ ล้มกองครับผม เอาฟันครับพูดเลยครับผม ฟันเกาะมาแล้วพูดเอาเลยครับผม ดูครับ ฮะ ว่ามันอยู่นั่นแหละ นี่แหละ
ทำงานเกินปะ
หัวนะ ลงในบ้านอีกไหม มันกวดดิ
กูเข้าไปบ้านมันเด้อ อาบน้ำกัน
เออ ออกมาไหมป่ะ
โอ้ยออกมาตอนไหนล่ะ
เออ
มันมีอย่างกับเขาได้เอาง่ายรถกลับไปบ้านไปล่างไปอย่างละก็ประกอบขึ้นมาเจอของเงี้ยตัว
อืม ได้แล้วป่ะ
ฮะ
ได้ละ ตัวให้งานเต็มมือหมดแล้วผมอยู่
กูไปหาอาจารย์โทษกันด่ากูขี่ไหลล้านบาท
เหรอ
แล้วหินก็บ่ได้หลายไปใจ
บอมันตื้นนะ
เนาะ
แล้วแต่มอง ต้นนี้จะลงให้ได้วะ
ฮะ
ต้นไม้ต้นนี้จะลงได้วะมันคือแยกคอนแทคเตอร์แค่
ได้อยู่แล้วเอาออกมาดิ
เออ จะว่า
ฮะ
เออ ออกจะออกได้วะ
โอ้ยว่าจะใช้เวลาเป็นมือสองมือ
เออ
ดันทั้งนั้นดันทั้งนี้อยู่เลยเนี่ย
เอาออกแล้วมันง่ายมันง่ายโคตรไม่ได้วะเงามันง่ายไม่ได้วะ ล่มลงละ
โอ้โห
เออต้นโพสัต้นโพต้นไฮ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ เอามาดูครับ แปลงนาที่ รถแทรกเตอร์ครับปรับครับนี่ทำเป็นสองแปลงครับแปลงนี้ ไล่ดินไม่ไหวครับดินมันต่างระดับกันมากครับเลยทำเป็นสองแปลงครับแปลงนี้ วันนี้ย้ายไปโคไปลงหน้างานหมอครับ แทรกเตอร์ก็มาตักหินลูกรังครับวันนี้ให้หกล้อกับสิบล้อ นี่ครับไม่ได้ถ่ายคลิปครับนี่ไล่ดินเสร็จแล้วครับก็จะออกมา ลักษณะนี้ครับ ต้องแต่งบ่อครับนี่ เราทำข้าวได้อย่างนี้ครับ เอาหินลูกรังออกก็ เอาหน้าดินไว้ครับก็ให้ทำนาได้เหมือนเดิมครับ ปลูกข้าวได้ อันนี้มันมีหินครับ น้ำมันลอดหินครับ ด้านล่างก็จะเป็นดินดาก ดินเหนียว น้ำก็จะอยู่ครับทีนี้น้ำจะไม่ลอดครับ ดินเหนียวครับน้ำมันอยู่ครับนี่ เอาหินลูกรังออกครับนี่เอาหน้าดินกองไว้ครับ เดี๋ยวแทรกเตอร์มาจัดการครับนี่ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ก็แต่งเรียบร้อยครับนี่ เก็บไปด้วยครับ แล้วก็รถไถครับรถไถฟอร์ดมาเก็บอีกรูปหนึ่งครับไถครับพร้อมหว่านข้าวนะครับนี่ ไม่ซื้อก็เหมือนซื้อครับบ่อลูกรังครับเพราะว่าเราต้องแต่งปรับระดับนาให้เขาเหมือนเดิม ตั้งแต่ที่แรกครับนี่แต่ว่าไม่ได้ซื้อก็เหมือนซื้อเพราะว่าเราต้องแต่งนาให้เขาเรียบร้อย ให้ทำนาได้ครับ อันนี้เราแต่งพร้อมหว่านข้าวเลยนะครับนี่ ประมาณสิบกว่าไร่ครับนี่ประมาณสิบห้าไร่ครับ หินบ่อนี่ครับ หินลูกรังล้วนๆนะครับนี่ เปิดหน้าดินกองไว้ครับ แถวบ้านผมมีแต่ลูกรังครับเอาลูกรังครับหน้าดินนี่ ไม่ค่อยเอาครับนอกจากปลูกผักแค่นั้นครับ บ้านผมเป็นหินลูกรังครับ เปิดหน้าดินออกเจอลูกรังอย่างเดียวครับนี่แถวนี้ครับโคกลูกรังทั้งนั้นนะครับนี่เป็นหินทั้งนั้นครับ แถวนี้ครับหินหมดเลยครับนี่ แต่ก่อนก็แฮกเตอร์นี่ครับตักครับคุณปูนี่ ขุดสระด้านล่างนี่ครับก็แฮกเตอร์ครับ ขุดได้สวยนะครับแฮกเตอร์ขุดสระครับ เสียดายครับ แต่ก่อนแฮกเตอร์ขุดสระเนี่ยครับแน่นดีครับน้ำไม่รอด น้ำอยู่ดีครับ เอาคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ให้ดูสาดกล้องให้ดูครับนี่ บรรยากาศครับก็สวัสดีครับ